ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะสู่ช่อง Just Jay กับเกม Summoners War Chronicles กันอีกเช่นเคยค่ะ ก็วันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากๆนะคะ เพราะว่าตัวสกิลนะคะของ DK เนี่ยได้เข้ามาแล้วนั่นเอง ต้องบอกเลยว่าวันก่อนเนี่ยเพิ่งทำตัวแบบสรุปภาพรวมไปเอง ถือว่าทางทีมพัฒนาเขาค่อนข้างเร่งมือกันเหมือนกันนะ เพราะว่าวันนี้นะคะก็ได้เห็นข้อมูลของเขาของตัว DK นะคะ ในสมุดบันทึกแล้วนั่นเองก็คือเอาลงมาเร็วสุดๆ แถมโมเดลนะคะ ก็ทำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปดูกันเลย อยากเติมเกมแต่ยังไม่มีร้านประจำหรอ นี่เลย Elastic Shop เติมเกมมือถือราคาถูก ง่ายสบายกระเป๋ารวดเร็วสุดๆ แต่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 ไม่ต้องกังวลนะ เพราะเขาอะจดทะเบียนการค้าถูกกฎหมาย ปลอดภัย การันตีไม่มี refund ร้อยเปอร์เซ็นต์เปิด แปดโมงถึงตีสองเลยเด้ออ้าย และนี่นะคะก็คือโฉมหน้าของเจ้า DK นะคะ หรือว่า Dragon Knight นั่นเองค่ะ ซึ่งพอมาดูโมเดลแล้วเนี่ย รู้สึกว่าภาพ art เนี่ย เหมือนจะ artwork เหมือนจะสวยกว่า เพราะว่าโมเดลมันดูแบบแปลกๆนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะเอาตัวนี้เข้ามาเลยหรือเปล่า หรือจะมีการอัปเดตอีกทีหรือว่ายังไงนะคะ เพราะว่ามันดูมันดูไม่เหมือนตัวอื่นที่เราเล่นๆกันนะคะ เออ น่าจะมีการแบบเพิ่มเติมหรือเปล่า อันนี้อาจจะเป็นแค่ draft แรกนะคะ ที่เขาเอามาลงหรือเปล่านะคะ ก็ต้องรอดูอีกทีนะคะ เพราะสำหรับตัว DK นะคะ เขาจะเข้ามาในทางเซิร์ฟเวอร์ของเกาหลีก่อนนะ ของไทยนะคะ ยังไม่มีเนาะ เพราะว่าตัววันนั้นที่เจอ่านอัปเดตไปมันคือเป็นอัปเดตตัว patch ล่าสุดของเกาหลีเนาะ อันนี้ก็เลยจะเป็นโมเดลของทางเกาหลีก่อนนะคะ ซึ่งไม่แน่ เพราะว่าจริงๆมันยังไม่ถึงเวลาพัฒยังเพราะว่าจริงๆแล้วมันยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะต้องเอาลงจริงๆนะคะ ก็อาจจะมาช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ตอนนี้ก็ยัง ยี่สิบห้า อยู่เลยเนาะ ก็อาจจะพัฒนาโมเดลของจริงเข้ามาใหม่นะคะ เพราะว่าถ้าเข้ามาแบบนี้จริงๆมันมันแปลกๆไหมทุกคนว่าไง <laughs> โอเค ก็ถ้าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มอ่านสกิลดีกว่านะคะ เพราะว่าหลายๆคนก็คงจะเริ่มแบบว่า เฮ้ย อยากรู้สกิลแล้วว่ะ วันนั้นแบบอ่านไปมันเหมือนเป็นน้ำจิ้ม เป็นเหมือนเป็น overall เกินไปอยากเจาะ detail แต่ละตัวนะคะ ซึ่งวันนี้เจก็จะมาอ่านสกิลของทั้ง ห้า ตัวเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟ น้ำ ลม แสงมืดนะคะ ก็ไปดูกันเลยสำหรับข้อมูลตรงนี้นะคะ เจก็ได้มาจากในกลุ่ม community นะคะของ Summoner War นั่นเองค่ะ ก็เป็นของคุณพีรพลเลยนะคะ ก็ต้องขออนุญาตคุณพีรพลมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับตัวแรกนะคะ ก็คือธาตุ DK ธาตุไฟนั่นเองค่ะ ชื่อว่าไลกานะคะสำหรับตัวนี้เนี่ย ก็ตอนแรกที่จะอ่านมันเหมือนว่าประมาณว่าเหมือนมีการไม่ได้รับ damage อะไรประมาณนี้เนาะ ซึ่งสำหรับสกิลเต็มของเขานะคะ ก็คือโจมตีเป้าหมายด้วยโทสะที่พุ่งพล่านนะคะ แล้วก็ฟื้นฟู เอช พี ของตนตามสัดส่วน damage ที่ทำได้นะคะ การโจมตีธาตุนี้จะเหมือนได้เปรียบธาตุลม อ๋อ ก็คือ หลักๆเลยนะคะก็คือมีการทำ damage นะคะ แล้วก็มีการดูด damage คือทำ damage ไป หกร้อยแปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็มีการดูด damage ของตัวเองนะคะกลับนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อที่จะเอามาเป็น เอช พี เนาะ เฮ้ย แสดงว่าตัวนี้นี่ใส่ใส่ไอ้นี่ได้เลยนะ ดาบโทสะนะคะ Red Blade นะ แล้วก็มีการโจมตีชนะธาตุด้วยเนาะสำหรับตัวนี้ และถัดมานะคะ skill ที่สองของเขานะคะ ก็คือ โจมตีศัตรูในขอบเขตมีโอกาสทำให้มึนงง แล้วก็ไล่เกราะ ทำ damage ห้าร้อยแปดสิบสามเปอร์เซ็นต์นะคะของ เอ ที เค แล้วก็เมินเอฟเฟกต์ลด damage บนตัวเป้าหมายด้วย เออว่ะ ตีทะลุเอฟเฟกต์ไปเลย ไม่สน ไม่สนลูกใคร ไม่สนนะคะว่าใครจะใส่ buff เกราะ buff อะไรไม่สนใจนะคะ ตีทะลุไปเลยนะคะ แล้วก็มีมึนงงนะคะ สามจุดสอง วินาทีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็มีเกราะเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ damage โอ้ อุ้ย คือตัวนี้เนี่ย ยิ่ง damage แรงเท่าไหร่ก็ยิ่งได้เปรียบนะคะ เออ เพราะว่า skill หนึ่งดูด damage กับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มเป็น เอช พี skill สองดูด damage กับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มเป็นเกราะ สมกับเป็นอัศวินนะคะ เออ อ้าว และ skill ที่สามของเขานะคะ ก็คือ damage ที่ได้รับในคราวเดียวกันนะคะ จะไม่เกินอัตราส่วนที่กำหนด สูงสุดของ เอช พี ของตนนะคะ และหากตนถูกโจมตีด้วย skill มีโอกาสใช้ Justice ก็คือ skill แรกของเขานะคะ ก็คืออันนี้นั่นเองที่ทำ damage ไปปุ๊บ แล้วเขาจะดูด damage กลับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็น เอช พี นั่นเองอ๋อแล้วก็มีการโจมตีได้เปรียบธาตุด้วยนะคะ ก็คือธาตุลมนะคะ <laughs> วิ่งได้ให้วิ่งนะคะ นอกจากนั้นนะคะ เขาก็หากได้รับ damage จากการโจมตีของศัตรูจนทำให้เกราะหายไป เขาก็จะไล่ภูมิคุ้มกันเลยเหรอ เฮ้ย ตัวนี้โคตรโกง <laughs> โกงเกิน จำกัด damage ที่ได้รับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุดนะคะ แล้วก็เมื่อถูกโจมตีด้วย skill นะคะ มีโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะใช้ Justice หนึ่ง ครั้งก็คือ skill แรกตรงนี้ของเขานะคะ แล้วก็ หากได้รับ damage จนเกราะหายไปก็มีภูมิคุ้มกันนั่นเอง เฮ้ย เอาเรื่องว่ะสำหรับอันนี้นะคะ ก็คือมีโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ ที่ ใช้แล้วจะสามารถใช้ skill หนึ่งได้โดยอัตโนมัตินะคะ แล้วก็รวมถึงถ้าหากเขา โดน damage จนเกราะเขาแตกนะคะ หรือว่าเกราะหายก็จะ ไล่ภูมิคุ้มกัน ให้ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่แบบ damage แรงแล้วก็เป็นตัวที่ถึกมากๆเลยนะ เหมือนอารมณ์แบบเป็นตัวแท้งแต่ว่าเป็นตัว damage เออ แล้วเขาก็มาในสายนักรบนะคะ เออ เหมาะกับอัศวินจริงๆนะ สำหรับธาตุไฟนะคะ ก็เรียกได้ว่าตัวแรกนี่ก็ขนลุกแล้ว เดี๋ยวมาดูธาตุน้ำกันต่อดีกว่าว่าจะเป็นยังไงเนาะ ถัดมานะคะก็เป็นธาตุน้ำค่ะ ชื่อว่าโชนั่นเอง ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็อยู่ในสายนักรบเหมือนกันนะ ตัวนี้นะคะก็ skill ของเขาเนี่ยมีการทำ damage ตามสัดส่วน def นะ ซึ่งคล้ายๆกับ skill ของอ่าคิเมล่าน้ำนะคะ หรือว่าแพนด้าลมนั่นเองเนาะ ซึ่งเป็นสองตัวที่ค่อนข้างเก่งเหมือนกันนะ แล้วก็เห็นใช้ใน arena ค่อนข้างบ่อยนะคะ ตัวนี้อาจจะเป็น Meta อารีนา Summoner of the Water อีกหรือเปล่านะคะ เออ เพราะว่าธาตุน้ำซะด้วย แล้วมีการทำ damage ตามสัดส่วน def ซะด้วยนะคะ เออ เขาบอกว่าการโจมตีนี้นะคะจะเมินเอฟเฟกต์เสริมพลังและลด damage บนตัวเป้าหมาย เออ แล้วก็จะทำ damage เพิ่มตามระดับเอฟเฟกต์วิญญาณมังกรนั่นเองนะคะ เอ้ย มีเพิ่มเข้ามาว่ะ เป็นเอฟเฟกต์วิญญาณมังกรนะคะ ซึ่งเขาก็จะทำ damage สามร้อยเก้าสิบเจ็ด นะคะ เปอร์เซ็นต์ของ เอ ที เค นะคะ บวก ห้าร้อยเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ของ Def นั่นเอง แล้วก็เมินเอฟเฟกต์ลด damage ด้วยนะ แล้วก็ถ้ามีเอฟเฟกต์วิญญาณมังกรหนึ่งระดับนะคะ เขาก็จะเพิ่ม damage ที่ทำได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เออ ต้องมาดูอีกทีว่าไอตัววิญญาณมังกรเนี่ยมันทับซ้อนได้กี่ระดับนะ ถ้า ห้า ระดับนะคะ ก็จะเพิ่ม damage ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง หรือว่าถ้า สิบ ระดับนะคะ ก็สามารถเพิ่ม damage ไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง สำหรับ skill ที่สองของเขานะคะ ก็คือทำให้ศัตรูเนี่ยมีโอกาสถูกน้ำแข็งกัดนั่นเอง แล้วก็มีปลดเอฟเฟกต์ลดพลังจะเพิ่ม def เนาะ แล้วก็มีไล่วิญญาณมังกร อ่า หลักๆก็คือวิญญาณมังกรเนี่ยมาจากการปลดเอฟเฟกต์ลดพลังหรือว่าเสริมพลังประมาณนี้เนาะ พลังงานมังกรนาน สิบเจ็ด วินาทีปลดไม่ได้นะคะ ทุกๆ สอง วินาทีขณะที่พลังงานมังกรทำงานนะคะ จะปลดเอฟเฟกต์ลดพลังหนึ่งอัน อ๋อ อ้าว แสดงว่ามันก็แทบจะปลดได้ตลอดเลยปะเนี่ย ทุกๆ สอง วินาทีขณะที่พลังงานมังกรทำงาน น้ำแข็งกัดระดับหนึ่ง สิบเจ็ด วิโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีเมื่อปลดเอฟเฟกต์ลดพลังได้ก็เพิ่ม def ระดับหนึ่ง แล้วก็มีให้ตัววิญญาณมังกรระดับหนึ่งปลดไม่ได้ เอ้ย มันเหมือน มันเหมือนใช้อันนี้แล้วมันก็จะใช้พลังงานมังกร สิบเจ็ด วิอยู่แล้ว แล้วพอทุกๆ สอง วินาทีก็จะปลดเอฟเฟกต์ลดพลังแสดงว่ามันได้ชัวร์ๆอยู่แล้วดิ ก็คือต้องดูอีกทีหนึ่งว่ามัน stack กี่กี่ stack นะคะ เออ แต่นี้จะกดดูไม่ได้นะคะ เพราะว่าเอารูปมาจากในคอมมูเนาะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็ไม่มี skill ติดตัวเหมือนธาตุไฟนะคะ ก็จะมีแค่สอง skill แล้วก็มี ultimate นะคะ อ่ะ โอเค ถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูธาตุลมกันดีกว่าสำหรับธาตุลมนะคะ ชื่อว่าลีโอนั่นเอง ลีโอเนี่ยก็มาพร้อมกับ skill ติดตัวเหมือนกันนะ แล้วก็อยู่ในธาตุนักรบนะคะสำหรับ skill แรกของเขานะคะ ก็มีอธิบายไว้ว่าทำ damage ตามสัดส่วน def นะคะ เออ แล้วก็มีลดความเร็ว skill นะคะ เมื่อใช้ผูกพันธจิต หรือว่า Soul Link นั่นเอง แล้วก็ถ้าหากวิญญาณมังกรถึงระดับที่กำหนดจะใช้ Super Torrent นะคะ เอ้ยทำ damage นะคะ สองร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะของ เอ ที เค นะคะ บวก สี่ร้อยสี่สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของ def นะ มีการลดความเร็ว skill ระดับหนึ่งนาน สิบเจ็ด วิ แล้วก็ถ้าเอาไว้ผูกนะคะ เขาก็จะผูกไอ Soul Link เขาก็จะมีการใช้ Super Torrent หนึ่งครั้ง ซึ่งไอ Super Torrent เนี่ยเขาก็คือการทำ damage ตามสัดส่วน def ของตนใส่ศัตรู แล้วก็จะทะลุ def โอ้โห ทะลุ def ด้วยนะคะ แล้วก็ทะลุ def ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง แต่ว่าเขาจะลดวิญญาณมังกรลง สิบ ระดับ อ๋อ แสดงว่าไอ้วิญญาณมังกรเนี่ยมันเต็มอยู่ที่ระดับ สิบ นะคะ คือถ้าใช้ไอ้ตัว Super Torrent ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะตัววิญญาณมังกรเขาก็จะหายนั่นเอง เออ ประมาณนี้สำหรับเจ้าธาตุลมเนาะ และสำหรับ skill ที่สองนะคะ ก็ มีการทำ damage นะคะ สองร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็บวก สามร้อยหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ def นะคะ ลดความเร็ว skill นะคะ เพิ่ม def ให้ตัวเองระดับหนึ่งนาน สิบเจ็ด วินะคะ แล้วก็ไล่วิญญาณมังกรให้ตัวเอง อ๋อ ตามจำนวนเป้าหมายที่โจมตีโดนก็คือตัวเนี้ย คือโจมตี โจมตีโดนมันก็ไล่ ไอตัววิญญาณมังกรแล้วนะคะ ดังนั้น stack ตรงนี้เราจะเก็บได้เร็วมาก แล้วพอเรามากดใช้ skill หนึ่งนะคะ มันก็จะสามารถใช้ตัว Super Torrent นะคะ ซึ่งไอ Super Torrent เนี่ยมันก็จะโจมตีเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็มีการทำ damage ทะลุ def ด้วยนะ เออ ประมาณนี้ก็มัน combo กันนะคะ ก็คือ skill สองนะคะ ก็คือเก็บ stack วิญญาณมังกรเนาะ แล้วก็มาใช้กับ skill หนึ่งนั่นเองเนาะ ถัดมานะคะ มาดูที่ skill ติดตัวของเขากันบ้างนะคะ เขาบอกว่าต่อเอฟเฟกต์วิญญาณมังกรนะคะ หนึ่งระดับเนี่ย เขาจะลด damage ที่ได้รับ สามเปอร์เซ็นต์ ถ้ามัน stack สูงสุด สิบ ระดับก็เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ย ถ้า stack ตัววิญญาณมังกรครบเนี่ย เขาจะลด damage ที่ได้รับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็มีลดคุณภาพการเพิ่มลด เวลา cooldown ของ skill ลง อืม ก็คือตัวนั้นที่เจบอกว่าที่เจเคยอธิบายไปในคลิปก่อนหน้านะคะ ที่บอกว่าธาตุลมของตัว ดี เค อ่ะ มัน มันจะแบน skill เพิ่มลด cooldown นะคะ หรือว่าเพิ่มลดเกรด ultimate อะไรเงี้ย ให้ตัวมันเองแล้วก็พรรคพวกทุกคน ซึ่งมันจะเอ่อเหมือนเอามาสู้กับตัว ดี เค ตัวมืดนะคะ รวมถึงตัวโพล่าแสงนะคะ ก็น่าจะจุกเหมือนกันนะ เจอตัวนี้ก็คือใช้ skill ไม่ได้นะ คือเอามาฆ่าชัดๆเลย และนอกจากนั้นนะคะ เขาก็จะมีการเร่งความเร็ว skill หา เมื่อการต่อ อ๋อ เขาเคยมีเขียนในตัวฟอรัมของเขานะคะ ว่าเขาจะเป็นตัวแรกที่เริ่มก่อนนะคะ ก็คือ เร่งความเร็ว skill สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ หมายความว่าเขาจะสามารถ อ๋อ เพราะว่าทุก skill ของเขานะคะ มันมีลดความเร็ว skill หนึ่งระดับเวลาที่ใช้นะคะ แต่ว่า ด้วยมาบวกกับตัว skill ติดตัวของเขาเนี่ย ก็คือเขาจะเร่งความเร็ว skill skill ติดตัวมีผลใน arena เท่านั้น อ๋อ แล้วก็ศึกชิงดินแดน อ๋อ โอเค แสดงว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวหลักของ พี วี พี นะ แสดงว่าตัวนี้อาจจะเป็น meta ของตัว arena ถัดไปก็ได้นะ เจไม่แน่ใจว่าถ้าเข้าไปอยู่ใน arena จริงๆแล้วว่าไอ้ตัวนี้มันจะมีผลมากน้อยแค่ไหนนะคะ หรือว่ามันแค่จะเอามาให้มัน balance กับตัว skill หนึ่ง skill สองเขาหรือเปล่าที่มันมีลดความเร็ว skill เนาะ เออ ต้องมาดูอีกทีว่าถ้าใช้งานจริงเนี่ยมันจะเป็นยังไง เพราะว่าเราอ่านแล้วเรายังรู้สึกนึกภาพไม่ค่อยออกนะคะ เออ โอเคค่ะ ถัดมานะคะ ก็คือเจ้าเจเกอร์นะคะ หรือว่า ดี เค ธาตุแสงนั่นเองสำหรับเจเกอร์นะคะ เขาก็อยู่ในสายนักรบเหมือนกันนะคะ ซึ่ง skill แรกของเขาเนี่ยก็มีการบอกว่าเขาจะทำ damage ตามสัดส่วน เอช พี สูงสุดนะคะ เออ แล้วก็มีการลด cri damage ที่ตนได้รับนะคะ ประมาณนี้แล้วก็การโจมตีเขาจะเมินเอฟเฟกต์เสริมพลังที่ลด damage เนาะแล้วก็ถ้าหากอยู่ในสภาพโทสะราชันจะโจมตีทะลุ def ซึ่งไอสภาพโทสะราชันมันคือ skill ติดตัวของเขานะคะ ที่เพื่อนตายปุ๊บเนี่ยเขาจะไล่ตัวโทสะราชันให้ตัวเองเนาะซึ่งตัวนี้เนี่ยใน overall ในภาพรวมของเขาที่จะเคยทำไปเมื่อคลิปที่แล้วอ่ะเขาพูดประมาณว่าถ้าเพื่อนร่วมทีมเขาตายนะคะ เขาจะเสริมพลังให้ตัวเองแบบ greatly นะคะ แบบมากๆ แล้วก็ไอ้ skill ตรงเนี้ยที่มันเสริมพลังให้ตัวเองเนี่ยคือสามารถพลิกเกมได้อะไรประมาณนี้เนาะ ตรงอธิบายข้างล่างนี้เขาก็เขียนว่าทำ damage นะคะ สี่สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์นะคะของ เอช พี สูงสุดเนาะ แล้วก็มีเมินเอฟเฟกต์ลด damage นะคะ แล้วก็ถ้าตนอยู่ในสภาพโทสะราชันเนี่ยเขาก็จะมีการโจมตีทะลุ def เนาะ ส่วน skill ที่ สอง ของเขานะคะ ก็คือเป็นการทำ damage ตามสัดส่วน เอช พี อ่าแล้วก็มีโอกาสเพิ่ม cri damage ที่ได้รับนะคะ แล้วก็การโจมตีเมินเอฟเฟกต์ลด damage อ่าแล้วก็มีโจมตีทะลุ def เนาะก็คือทำ damage สามสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุดนั่นแหละ แล้วก็เมิน damage เมินเอฟเฟกต์ลด damage แล้วก็ถ้าหากตนเองนะคะ อยู่ในสภาพโทสะราชันก็จะโจมตีทะลุ def หกสิบเปอร์เซ็นต์มีเพิ่ม cri damage ที่ได้รับนะคะ ระดับหนึ่งนานยี่สิบวิโอกาส ห้าสิบห้า นั่นเองสำหรับ skill ติดตัวของเขานะคะ ก็คือมีภูมิคุ้มกัน ซีซีนะคะ แล้วก็ถ้าหากสมาชิกในทีมตายอ่าตรงนี้ก็จะไล่โทสะให้ตัวเองนะคะ โทสะราชันนะคะ แล้วก็เมื่อได้รับโทสะราชันนะคะ เอช พี ที่ถูกทำลายไปนะคะ จะฟื้นกลับมาทันที เออวะ ก็คืออารมณ์แบบฮิวเลือดเต็มหลอดปะเนี่ย แล้วก็จะฟื้นฟู เอช พี ของตนนะคะ ทุกๆช่วงเวลาที่กำหนดนะคะ แล้วก็จะเร่ง cooldown ด้วย โอ้โห รู้แล้วว่าทำไมมันบอกว่าเพื่อนตายแล้วมันเก่งนะคะ เออ ตัวนี้ ก็คือจะมีการเพิ่ม damage ที่ทำได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ มีลด damage ที่ได้รับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็ทุกๆ หนึ่ง วินาทีนะคะ จะฟื้นฟู เอช พี เท่ากับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์โห ตัวนี้ ขอร้องว่าอย่าได้เจอนะ ขอร้องเลยทีเดียว หากตนอยู่ในสภาพโทสะราชันนะคะ จะเร่งความเร็ว skill หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์โอ้โห ตัวนี้เนี่ยคือ ถ้าไม่ถ้าไม่ไปเจอกับธาตุลมก็สู้ยากนะคะ แล้วก็มีฟื้นฟูการทำลาย เออ โหดว่ะ คือโหดมากๆนะคะ สมเป็นดราก้อนไนท์นะคะ นักรบ เออดราก้อนไนท์ที่เป็นแสง เออวะ โอเคค่ะ มากันถึงที่ตัวสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ดี เค มืดนะคะ ชื่อว่า เรกดอล นะคะ เอ๊ะ อยู่สายแท้งนะคะ สายแท้งที่แปลว่า ตัวถึกนั่นเอง ธาตุมืดสายถึกเหรอ ทำ damage ตามสัดส่วน เอช พี สูงสุดนะคะ มีโอกาสทำให้เป็นใบ้นะคะ แล้วก็มีโอกาส อ๋อ ตัวนี้นะคะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ เฮ้ย จะไม่เคยเห็น ตัวแท้งที่มัน skill แบบนี้มาก่อนเลยคือ ทำ damage สามสิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุดไม่พอนะคะ เมื่อเขาเสียดามเมื่อเขาเสีย เอช พี ไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์เขาจะเพิ่ม damage ให้ตัวเอง และถ้าหากศัตรูนะคะ หรือว่าเป้าหมายเสีย เอช พี หนึ่งเปอร์เซ็นต์เขาก็จะเพิ่ม damage ให้ตัวเองอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์เฮ้ย แท้งจริงปะเนี่ย แท้งหลอกนะเนี่ยไอ้นี่มันโกง แล้วก็มีใบนะคะ โอกาสใบนะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นาน เจ็ดจุดห้า วินาทีนั่นเอง เอ้ย เฮ้ยทำไมตัวนี้รู้สึกมีความโกงแปลกๆนะคะ ถัดมานะคะ skill ที่สองนะคะ ทำ damage ตามสัดส่วนสูงสุดของ เอช พี เนาะ แล้วก็มีโอกาส บล็อกการปลดเอฟเฟกต์ลดพลัง มีโอกาสยั่วยุนะคะ เออ แล้วก็หาก เอช พี ของตนต่ำกว่าอัตราที่กำหนดนะคะ ขอบเขต damage ของ skill และขอบเขตการบล็อก จะกว้างขึ้น อ๋อ โอ้โห ตัวนี้โคตรโหด จะฟื้นฟู เอช พี ด้วยนะคะ เฮ้ย เกินไปเปล่าพี่ ทำ damage สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุดนะคะ แล้วก็มีบล็อกการปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังนาน สิบเจ็ด วิ โอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ยั่วยุนาน สิบสอง วินาที เฮ้ย ตัวนี้มันโคตรโกงเลยนี่หว่า ไอ้นี่มันโคตรจะสุดเลยนะ ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นการทำ damage ตาม เอช พี นะคะ แล้วก็ถ้าเลือดลดเกินกว่าขอบเขตที่กำหนดจะมีการเพิ่มขยายวง skill ขึ้นนะคะ เออ แล้วก็มีฟื้นฟู เอช พี ให้ตัวเองด้วย เออ ยั่วยุอีก อันนี้ creep สองแน่ๆ ไอ้นี่มัน creep แน่ๆ มันมาแทน creep แน่ๆ ลองนึกสภาพว่าเราเจอ creep ใน arena แล้วเจอ ดี เค มืดนะคะ ก็คือกดยอมแพ้ไปเลยไม่ต้องเล่นนะคะ เออ มากันที่สุดท้ายแล้วค่ะ skill ติดตัวของเขานะคะ ก็คือคืน damage บางส่วนที่ตนได้รับกลับไปนะคะ ไปไหน ทุกครั้งที่ตนถูกโจมตีแบบคริ จะลด cooldown skill ให้ monster ในทีมเลยนะ เฮ้ย สะท้อน damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ ใส่ศัตรูนะ และเมื่อถูกโจมตีแบบครินะคะ ลด cooldown ให้เพื่อนนะคะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าไอ้ตัวเนี้ยมันโกงนะคะ นอกจากมันจะยั่วยุเสร็จปุ๊บนะคะ มันมันดูดตีนเสร็จปุ๊บ มันคืน damage กลับไปอีก แล้วมันคืน damage เสร็จปุ๊บมันทำไง มันโดนคริปุ๊บ มันลด cooldown ให้เพื่อนนะคะ โอ้โห ตัวนี้เรียกได้ว่าแก้ทาง แก้ทางยังไง ยังไงก็ต้องมี ดี เค ลมนะคะ เพื่อที่จะมาแก้ทางไอ้ตัวนี้ รวมถึงตัวแสงนะคะ ก็จำเป็นต้องมี ดี เค ลมเพื่อที่จะมาแก้ทางมันอีกนะคะ เรียกได้ว่า เฮ้ย ตู้ถัดไป ดี เค ลมอาจจะเป็นอะไรที่เราต้องมีหรือเปล่านะคะ เออ เป็นอีก เป็น skill ทุกตัวเนี่ยคือแบบเรียกว่าเหมือนเหมือนเป็นลูกรัก จี เอ็ม นะคะ คือขนกันมาแบบกะว่าแบบไม่ใส่ให้ตัวอื่นแล้วนะคะ ไอ้ตัวเนี้ยนึกว่า creep นะคะ creep ดีๆนี่เอง เออ และนี่นะคะก็คือสกิลของทั้ง ห้า ธาตุนะคะของ ดราก้อนไนท์ หรือว่า DK นั่นเองค่ะ ก็ตัวนี้อาจจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เข้าตู้มาในตู้หน้าของเซิร์ฟเอเชียหรือเปล่านะคะ ก็ไม่แน่ใจนะคะ ก็เพื่อนๆคิดว่าตัวไหนโหดที่สุดตัวไหนโกงที่สุดนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ในข้างล่างนะคะเจก็จะได้ไปอ่านแล้วก็จะได้พูดคุยกันด้วยเนาะก็นี่นะคะก็คือทั้งหมดสำหรับวันนี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่ดูคลิปกันมาจนถึงตอนนี้นะยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยค่ะแล้วเจอกันใหม่อื่นคือเจอไอ